โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะครับผม 7 ตำนานนะไม่ใช่ตำนานดิ 7 Iconic Moment ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ ตำนานก็มีนะครับผม แต่คลิปนี้จะมารีวิว 7 Iconic Moment ที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วกันนะฮะ ก็จะมีคนแรกครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะในเวอร์ชันของยูเวนตุสนะฮะ อายุ 35 ปีนะครับผมเวลตันเนี่ยอยู่ที่ 98 นะ ค่อนข้างโหด และ boost เลยอยู่ที่ 100 นะครับผม 100 ยืนหน้าเป้า 101 นะฮะ โอ้โห ยังโหดเลยว่ะเวอร์ชันนี้นะฮะ ต้อง boost ยูเว่อีกแล้วนะครับผม โอเคนะฮะตั้งเกมรุก 99 จบสกอร์ 98 พลังการยิง 95 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control 95 เลี้ยงบอล 96 และบอลกับตัว 90 balance 90 นะฮะ แล้วก็มีโหม่ง 97 กระโดด 99 สองสั้น 91 เปิดบอล 87 ลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 87 นะฮะ สปีด 90 สปีดต้น 91 แข็งแกร่ง 89 stamina 91 นะฮะ คริสเตียโนโรนัลโดเวอร์ชันนี้ก็ยิงคมยิงแรงนะครับผม ครองบอล ลูกโหม่ง ลูกตั้งเตะสองสั้นเปิดบอล สปีดเนี่ยค่อนข้างต่างจากตัวเวอร์ชันมาดริดนะฮะ โอเค ก็จะลดลงมานะฮะ แต่จบสกอร์คมขึ้นนะครับผม โอเค คริสเตียโนนะฮะ ก็ล่ากันไปคนนี้ แล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผม มาจนได้ฮะ มาในนามของบาร์ซ่านะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 93 บอลดำตำแหน่ง LWF เวลตัน 100 เดี๋ยว มึง 100 เลยเหรอนะเวลตัน 100 เลยนะ boost แล้ว 101 101 หน้าต่ำ 100 กลางรับ 100 LMF 98 โอ้โห ยังโหดเลยว่ะนะฮะทำเกมรุก 99 จบสกอร์ 98 พลังงานยิง 90 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control 99 เลี้ยงบอล 99 เล่นบอลกับตัว 99 balance 99 โหดเกิน แล้วก็มีโหม่ง73 กระโดด 71 เอ้ย 81 นะฮะ แล้วก็ทำเกมรับ 56 บอลวันนิ่ง 51 acceleration 66 สองสั้น 90 เปิดบอล 85 ลูกตั้งเตะ 92 ความโค้ง 94 สปีด 97 สปีดต้น 99 แข็งแกร่ง 70 stamina 94 นะฮะ iconic moment แรกว่ะสำหรับเนย์มาร์ว่ะนะฮะ ยิงคม ยิงแรง ยิงแรงไหมไม่ค่อยแรงนะฮะ ยิงคมหาช่องดี แล้วก็เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control ไม่ต้องพูดถึง ตันหมดเลยฮะ แล้วก็ส่งสั้นได้ ลูกตั้งเตะความโค้งได้ สปีดค่อนข้างเร็วนะฮะ แล้วก็ stamina ค่อนข้างเยอะ เนย์มาร์ โคตรโกงอีกแล้วนะครับผม บาซ่ามาทีไรแม่งโกงทุกทีนะคือแต่ละคนแม่งไปร้อยร้อยหลายคนแล้วนะบาซ่าเนี่ยนะโอเคนี่เนย์มาร์นะแล้วก็มี โรมาริโอในนามของบาซ่าอีกแล้วนะ ค่าพลังเริ่มต้นที่ 93 บอลดำตำแหน่งกองหน้าเวลตัน 98 โรมาริโอนะ boost แล้ว 100 โอ้โห ถ้าเนย์มากับโรมาริโอมาให้เปิดพร้อมกันเนี่ยโอ้โหตายนะฮะ เปิดกันกระจุยกระจายแน่นอน นะครับผมคนนี้ก็ทางเกมรุก 99 จบสกอร์ 99 พลังการยิง 94 ถือว่ายิงคม แล้วก็หาช่องดีแล้วก็ค่อนข้างแรงอยู่นะฮะโอเคแล้วก็ ball control 96 เลี้ยงบอล 96 ระหว่างกับตัว 99 balance 99 นะฮะลูกโหม่ง 75 กระโดด 88ทำเกมรับ 50 บอลนิ่ง 84 48 นะครับผมบอลนิ่ง 48 แล้วก็ aggression 71 ส่งสั้น 83 เปิดบอล 73 ลูกตั้งเตะ 79 เฮ้ย 97 เฮ้ยเดี๋ยว ลูกตั้งเตะ 91 นะฮะแล้วก็ความโค้ง 86 speed 95 speed ต้น 97 แข็งแกร่ง 79 stamina 92 คนนี้เน้นความเร็วความโค้งได้นะฮะแต่สองสั้นไม่ค่อยดีนะสองสั้นเปิดบอลไม่ค่อยดีแต่จบสกอร์เนี่ยคมแน่นอนนะฮะโรมาริโอนะครับผมแล้วก็มีนักเตะของญี่ปุ่นนะฮะก็จะมี มิอุระนะครับผมมิอุระค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่ง LWF โดยตัน 96 boost แล้ว 98 ค่อนข้างโหดเลยนะค่อนข้างโหดเลยนะ 98 หน้าต่ำ 96 หน้าเป้า 97 นะฮะทางเกมรุก 92 จบสกอร์เนี่ย 95 พลังการยิง 87 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะฮะมิอุระนะครับผมมิอุระในนามของซานโตสนะในนามของทีมซานโตสโอเค แล้วก็ ball control 96 เลี้ยงบอล 95 และบอลกับตัว 94 balance 92 นะฮะมีโหม่ง 84 กระโดด 86 ทำเกมรับ 62 บอลเด้ง 65 aggression 77 ส่งสั้น 87 เปิดบอล 82 ลูกตั้งเตะ 84 ความโค้ง 87 นะฮะแล้วก็ speed 95 speed ต้น 98 แข็งแกร่ง 85 stamina 89 นะฮะค่อนข้างเร็วนะแล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างคมเหมือนกันนะ 95 เนี่ย นะฮะค่อนข้างคมค่อนข้างเร็วคนนี้นะฮะมิอุระนะครับผมโอเคแล้วก็จะมี โอนุนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่งกลางรุกด้วยตัน 95 boost แล้ว 98 ขึ้นไป 3 เลยว่ะ ขึ้นไป 3 เลยว่ะนะฮะทำเกมรุก 89 จบสกอร์ 89 พลังงานยิง 91 เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control 99 เลี้ยงบอล 89 เล่นบอลกับตัว 92 balance 84 นะฮะแล้วก็โหม่ง 80 กระโดด 85 ทำเกมรับ 77 บอลนิ่ง 81 aggression 77 ส่งสั้น 94 เปิดบอล 95 ลูกตั้งเตะ 88 ความโค้ง 91 speed 85 speed ต้น 88 แข็งแกร่ง 79 stamina 91 นะฮะโอโน กลางรุกนะครับผมแต่หาช่องค่อนข้างดียิงค่อนข้างคมแล้วก็ ความแรงก็ถือว่าได้อยู่นะในตำแหน่งนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดเหมือนกันแล้วก็เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะฮะถนัดทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเลยแล้วก็ ball control ค่อนข้างดีนะฮะพวกเลี้ยงบอลค่อนข้างดีมีกระโดดนะครับผมเปิดบอลค่อนข้างโอเคนะโอเคเลยแหละนะสองสั้นเปิดบอลโอเคลูกตั้งเตะได้ความโค้งดีนะฮะ speed ก็กลางๆนะไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่โอโนะนะครับผมโอเค ต่อไปก็จะเป็นทาเคฟุสะคุโบะนะฮะมาในนามของทีมมายอก้านะฮะมายอก้าค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่86นะฮะ86ตำแหน่ง RMF วิลตัน98คิดแค่98เลยแล้วก็ boost แล้ว วิ่ทำไมไม่ขึ้นร้อยปะ ทำไมไม่ขึ้นร้อยปะนะฮะอยู่ที่99นะครับผม ยืนกลางรุก 98 เหมือนกัน RWF 96 หน้าต่ำ 98 นะฮะโอเค99ไม่ขึ้นร้อยว่ะ ทางเกมรุก 91 จบสกอร์ 89 พลังงานยิง 96 ยิงค่อนข้างแรงนะค่อนข้างแรงเลยนะตาเคฟุสะคุโบะนะถนัดเท้าซ้ายยิงซ้ายค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็บองโทรน 97 เลี้ยงบอล 99 และบอลกับตัว 99 balance 99 ครองบอลอย่างโหด มีโหม่ง 71 กระโดด 82 ทำเกมรับ 65 บอลนิ่ง 68 acceleration 71 ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะสองสั้น 94 เปิดบอล 89 ถือว่าได้อยู่นะฮะแล้วก็ลูกตั้งเตะ 86 ความโค้ง 92 ความโค้งค่อนข้างดี speed 99 speed ต้น 99 สุดเลยนะครับ แข็งแกร่ง 78 ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะฮะ stamina 97 วิ่งเยอะนะวิ่งเยอะสบายคนนี้นะฮะ คูโบะก็โกงไปอีกนะครับผม <laughs> นะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้นะครับผมก็จะเป็น มินาโมโตะนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 85 บอลดำตำแหน่งกลางรับดูตัน 93 บูทแล้ว 95 คนนี้น่าจะน้อยสุดนะฮะ น่าจะน้อยสุดทำเกมรุก 87 จบสกอร์ 91 พลังงานยิง 91 เดี๋ยว กลางรับนะกลางรับนะมึงจบสกอร์ 91 เลยเหรอ โอ้โหต้องสายยิงชัดๆเลยนะฮะบอลทรูน 90 เลี้ยงบอล 79 เล่นบอลกับตัว 84 balance 81 นะฮะแล้วก็โมง 83 กระโดด 83 ทำเกมรับ 87 บอลนิ่ง 91 acceleration 88 ส่งสั้น 87 เปิดบอล 92 ลูกตั้งเตะ 77 ความโค้ง 76 นะฮะคนนี้ก็จบสกอร์ได้นะเกมรับค่อนข้างดีเหมือนกันแล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลก็พอได้นะ speed โอ้โหช้านะ <laughs> ค่อนข้างช้าเลยนะ speed 81 speed ต้น 89 แข็งแกร่ง 90 stamina 91 นะแต่ได้ความแข็งแกร่งแล้วก็ stamina พอดีก็ไม่น้อยมากไม่มากมากนะแต่ก็งงตรงเนี้ย <laughs> มันไปได้ยังไงนะจบสกอร์ 91 มันเยอะกว่าเกมรับอีกอะ <laughs> นะครับผมโอเค นะฮะสำหรับชุดนี้ก็น่าสนใจกันหลายคนเลยนะครับผมนะมีคริสเตียโนอาจจะมาในวันพฤหัสนี้ไหม นี่มาอาจจะมาในวันพฤหัสนี้ไหมโรมาริโอมาไหมพฤหัสนี้แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว มันไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่มันเป็นสโมสรนะ อันนี้เป็นสโมสรนะครับผม แต่เป็นนักเตะญี่ปุ่นไง มันเป็นนักเตะญี่ปุ่น นะฮะมันเป็นนักเตะญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่าจะมาในแบบไหนมาในแบบของนากามุระหรือชนาทิพย์หรือเปล่าที่แบบเปิดอันเดียวอะไรเงี้ย iconic moment ของคุโบะอะไรเงี้ยเลยก็ไม่แน่ใจแต่ก็โหดนะเว้ยนะมันโหดเลยนะคุโบะเนี่ย99เนี่ยไม่ธรรมดาตำแหน่งนี้นะและตำแหน่งนี้99เนี่ยมีปะวะ RMF 99 น่าจะเป็นมีเบคแฮมอยู่คนเดียวที่เล่นตำแหน่งนี้ที่เล่นขึ้นแบบ99 100อะไรเงี้ยมีคนเดียวนะ AMF เนี่ยเยอะแล้ว กลางรับก็เยอะนะแต่คนนี้ก็น่าสนนะ มีอุระเนี่ยนะครับผมตอนนี้ก็อายุ50บวกๆแล้วยังเล่นอยู่อะ <laughs> นะโอเค โรมาริโอเนย์มาร์คริสเตียโน3คนนี้ นะฮะมาในนามของทีมใหญ่ๆก็คือบาร์ซ่าแล้วก็ยูเว่นะฮะบาร์ซ่ายูเว่ แหมพฤหัสนี้จะเป็นทีมไหน พฤหัสนี้จะเป็นทีมไหน นะน่าจะได้เติมกันแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิวค่าพลัง 7 Iconic Moment ใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.